สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาสรุปเลขเด็ดกันนะคะเพื่อนๆ เลขเด็ดของงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ รับชมรับฟังเรื่องเลขเด็ดเพลินๆไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ รับชมเพื่อความบันเทิงเรื่องตัวเลขกันค่ะ ก็จะมีชุดหกตัวนะคะ แนวทางรางวัลเลขท้ายสองตัวสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็จะมี ศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์ หกศูนย์ ศูนย์แปด แปดหก และเก้าแปดค่ะ ชุดหกตัวแนวทาง รางวัลเลขท้ายสองตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ เลขที่เน้นก็คือ แปดหก แล้วก็ เก้าแปด นะคะ ก็โดยส่วนตัวคิดว่ารางวัลน่าจะมีเลขแปดนะคะวันนี้ เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ เลขที่เน้นก็ แปดหก แล้วก็ เก้าแปด ค่ะ แนวทางรางวัลเลขท้ายสองตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ต่อไปก็จะเป็นชุด สิบสอง ตัวนะคะเพื่อนๆ แนวทางเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งค่ะ ก็จะมี ศูนย์สอง ศูนย์สาม หกศูนย์ ศูนย์แปด สองเจ็ด ห้าหก หกสี่ หกเก้า แปดสอง แปดแปด เก้าหนึ่ง และเก้าสี่ ค่ะ แนวทางเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งค่ะ เลขที่เน้นก็คือหกศูนย์แล้วก็ศูนย์แปดนะคะ เพราะโดยส่วนตัวคิดว่าชุดนี้รางวัลน่าจะมีศูนย์ค่ะ มีศูนย์มีแปด ชุดหกตัวกับชุดสิบสองตัวก็เป็นเลขเดียวกันด้วยนะคะเพื่อนๆ เป็นเลขเดียวกันอยู่หลายตัวเหมือนกันนะคะ พิจารณาให้ดี แต่เก้าสี่ก็ยังชอบอยู่นะคะ งวดนี้ แต่เลขที่เน้นก็คือ หกศูนย์แล้วก็ศูนย์แปดค่ะ ต่อไปก็จะเป็นชุดสามตัวตรงนะคะ แนวทางเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่ง แล้วก็แนวทางรางวัลเลขหน้าสามตัว รางวัลเลขท้ายสามตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ก็จะมี หนึ่งศูนย์สอง สามศูนย์สาม แปดหกศูนย์ ศูนย์ศูนย์แปด เจ็ดสองเจ็ด ศูนย์ห้าหก ศูนย์หกสี่ เจ็ดหกเก้า หนึ่งแปดสอง หกแปดแปด หนึ่งเก้าหนึ่ง และเก้าเก้าสี่ค่ะ เป็นชุดสามตัวตรงนะคะ เลขที่เน้นก็คือ แปดหกศูนย์ นะคะ เพราะโดยส่วนตัวคิดว่ารางวัลน่าจะมี แปด มีศูนย์ แนวแนวนี้นะคะ เพื่อนๆ เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ แต่อีกเลขที่ชอบก็คือ เก้าเก้าสี่ นะคะ เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ เพื่อนๆ ฟังเอาเพลินนะคะ เรื่องตัวเลข ลุ้นในใจก็สนุกค่ะ ไว้แล้วเรามาลุ้นไปด้วยกันนะคะ เพื่อนๆว่างวดนี้เราจะเน้นถูกตัวที่รางวัลออกไหม รางวัลจะมีแปดมีศูนย์ไหม ไว้เรามาลุ้นไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม ไว้เราค่อยพบกันในคลิปต่อไปนะคะ ลุ้นรางวัลไปด้วยกัน ท่านที่เสี่ยงโชคก็ขอให้โชคดีนะคะ สำหรับวันนี้เอามาฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
รอบนี้
นอนยาวเลย